สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงประตูน้ำนะคะ ไม่ใช่ประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ ประตูน้ำขายเสื้อผ้านะคะ เราถึงประตูน้ำแล้วนะคะ เรามากันเยอะเลยนะคะ มากับน้องภูมิมากับคุณแม่นะคะ นี่นะคะ ก็มีเสื้อผ้ามากมายเลยนะคะ เห็นไหม ประตูน้ำขอนแก่นเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้า ขายแบบเสื้อผ้ามากมายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปขายนะคะ หรือซื้อนะคะ ไปใส่นะคะ มากับใครบ้างอ่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่าเดินไปห้องน้ำอยู่ด้านหน้าจ้า เพิ่นมากันมาหาซื้อสุดอันไปใส่กฐินออกพรรษาจ้างานกฐินครอบครัวน้องเคซี่นี่แหละนะคะทำหาคุณย่ากอทัศนิยมนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็จะมาซื้อเสื้อให้คุณย่าด้วยนะคะ ซื้อเสื้อให้ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว แต่ทั้งครั้งที่มีชีวิตอยู่นะคะ ก็รู้ว่าเพิ่นใส่แบบใด เราก็ต้องมาหาถูกใจนะคะ จริงอยู่เอาแบบไงก็ได้มันเป็นกุศโลบาย แต่ว่าเราก็ต้องใส่ใจนิดนึงคนที่เรารักนะคะ ถึงจะวายชนไปแล้ว เราก็ยังรักและคิดถึงนะคะ บุญบุญนี่ว่ามีไผบันแจกมันแบ่งแยกบ่ได้คือไม้ผ่ากลาง ห้องน้ำอยู่ขวามือจ้า เข้าห้องน้ำก่อนพุ่นนะผ้าหมอกผ้าม่านก็มีแต่งามๆ ก็มีเสื้อผ้ามากมายแล้วแต่เราชอบนะคะ แต่สำหรับน้องเคซี่น้องเคซี่สั้นมากก็สไตล์ไหนก็ได้ค่ะแต่ไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเท่าไหร่นะคะ ชุดจิรดาหนูป้าเอ่อพี่นาบอกว่าให้หนูเปลี่ยนชุดจิรดา ล้างมือยัง บ่เสื้อดอก มามามาเร็วๆมาหาป้า นะคะ เมื่อกี้มีคุณคุณน้านะคะ คุณน้ามา คุณน้ามาขอถ่ายรูปนะ เราจะไปร้านชนะผ้าไทยนะคะ ร้านชนะผ้าไทยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ชนะผ้าไทยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ววันนี้มาเหมาด้วยวันนี้มาเหมาด้วยนี่ ร้านชนะผ้าไทยประตูน้ำนี่ไม่ใส่แม่บ่นี่เรามาเราจะมาเอาสีทองนี่ นี่ สวย ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แม่สาวสีใดมาเลือกเลย เราอยู่ที่ร้านชนะผ้าไทยห้องเฮานาบอกว่าให้หนูนะ นี่แม่ผู้นี้ใส่
ใส่น้ำกันเหมือนนี่ล่ะ
เออใส่น้ำกันบนทั้งสามคนเลยสีทองน่ะนะ
ทอง
มันเป็นทองบ่ผู้ดีแหม
ใช้ชีวิตแบบสีทอง
บ่สิอัน
มันท่องเก็บ ท่องแบบนี้
ทองแบบนั้นงาม สั่งตัวเนาะ รอบไหนใดก็สั่งไว้ มันจะไปใส่งานกฐินก็ต้องสั่งไว้ว่าผู้นี้ใส่ใส่ใดใส่ใดแล้วก็จั่งมาเอา
เดี๋ยวไปทิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เนี่ยเอาไปใส่ไปหน้านี่เจ๊เกี่ยวที่มันคือกันเนี่ยมันเจ้าของก็เขียนเสียง เจ๊เกี่ยว
แม่บอกว่าแม่ใส่ดีมากๆเลย แม่บอก
งาม
น้องพรม มานี่เข้ามา
น้องภูมิเนี่ยภูมิอย่าออกไปไกล
ยังเย็นอยู่เนาะ
เย็นสิ
เนี่ย แค่ว่า
คนมันเย็น
พี่นาบอกว่าให้หนูซื้อซื้อใหม่เลยครับพี่นาเดี๋ยวหนูดูหน่อย
ใส่
ถ้าหนูใส่ใส่ได้ก็จำได้บ่
เกมรอ
บ่นะ หนูใส่แล้วก็หนูก็ต้องได้เอาไปใส่อัน อันนั้นไม้สีขาวหนูหาดอิงติ่งแล้วตอนนี้
มา
อันนั้นหนูซื้อแล้ว
รุ่นที่ได้ที่ไหนเพราะว่าแล้วลำเนี่ย
เออเฮาแม่รุ่นน่ะได้อยู่หนูว่านั่นน่ะ แต่ผู้น้อยก็หมู่ก็เลยได้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอาเสื้อตัวนี้คืองามแท้ ร้านชนะผ้าไทยนะคะ ชมพูก็สวยหวานแหววไม่แพงค่ะ เออใส่ผ้าถุงเบิ่งมานี่แม่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฟ้าดูดี
เอาได้บ่สิทับ
ใส่ไหม
ได้ได้
ได้บ่
ใส่ได้
ไม่ใช่เอาตัวนั้น
ใส่แม่ผ้าถุงเนี่ยบัดนี้
อย่ามันแข็งมันตึง อืมมันต้องตัวน้อยกว่านี้เอาแม่นี่ใส่ใส่มันมันมันต้องตัวน้อยกว่านี้
เดี๋ยวบ่
เรื่องสีนั้นสีนี้
บ่ต้องเอาใหญ่หลาย
คือว่าสีสีคือว่าเสียวสีเดียวกัน
สีเดียวกันก็เอาไปโลดมันใส่ได้ก็เอาไปซะก่อน
ว่าเบิ่งตัวนั้นก็มันงาม
เพราะว่าหนูว่าหนูว่าสีนี้งาม
นี่มันงามนี่งามดูมันงามอืมตัวนี้
สั่งแล้วก็ไปเช็กของว่ามายามใดหนูสิได้เข้ามาเอา แม่สั่งไว้เลย เขาเอิ้นสีงาช้างนี่ หนูก็มีชุดหนึ่งใส่นำกันไปเลย แทนที่สิมามื้อนี้สิได้เนาะ
หนึ่งหนึ่ง
บ่
บ่แม่นผู้น้อย
อันนี้ อันนี้ อันนี้สิคับเด้
ตึงโพดนะ เราสิใช้ประมาณเบอร์ M
อันนี้เบอร์ใดนี่
เอ
ฮะ
เบอร์ M
อ้าวเบอร์ M ไปใส่บัดนี้
แม่นมันขับจักหน่อย อันนี้ครับครับครับเจ้ามันงามมันงาม
อันนั้นก็เบอร์ S ค่ะ
อืมยังงามโดนเลยงาม
แม่นอันนี้ใส่บ่ได้ดอก อ้าวแม่คือเอาให้เลามาลองคือบ่เอาเบอร์ M ให้เลาลอง
บ่แม่นมันเบิดสีนี่เห็นบ่มีมันมีแต่
อ๋อ
S กับ L
สีนี้เด้บัดนี้
อันนี้เอ็ดที่เจ็ดอยู่เนี่ย
มีผ้าถุงบ่นี่
บ่ใส่ S เราต้องใส่ใส่ M
อันนี้มีผ้าถุงบ่
สีนั้นบ่มีผ้าถุงเลยค่ะบ่ได้ตัดผ้าถุงมามันสีทองมันจังสิมีผ้าถุงอันนี้มันสีมืด
นั่นแม่นสีนี้บ่มี แม่นสีนี้บ่มี
ออกสีทองเที่ยวมาให้เราเบิ่งหน่อยมันสิมีผ้าถุงอันนี้ท่านสิเอาอันอันนี้เราใส่ใส่ M อันตกลงเอาใส่นี่ก็ใส่ S ได้เพราะว่าใส่เอาใส่ใดเนี่ย
ผ้าอั่นแม่ใส่ผ้าถุงไซส์ใด
บ่รู้คือกัน
ให้เลาลองผ้าถุงทำแหม แม่ต้องใส่ไซส์ M แต่ว่าแม่ใส่ไซส์ใด
ต้องขอถุงลองเบิ่งน่ะสามสิบถึงสามสองอันนี้ให้เราสามสิบเด้อนี่ไงก็นั่นคนละค่ะ
ไปทางสามสองสี่กัน
ฮะ
เบียงเบียงทางบ่มีติ คนมักเรียงไปติ
มันเป็นซิปมันมีทางเดียวเลยค่ะมันเป็นกระโปรงซิปไง
มี เอ่อ มีแต่เบี่ยงข้างนี้ติ
มันป้ายเด้มันบ่กระโปรงป้ายเด้มันแบบว่ามันเย็บเป็น
ของแม่ของแม่ก็ข้างนี้ล่ะ
นี่ล่ะแม่เป็นคนเลี้ยงผาอยู่ทางนี้อยู่แล้วพอเลี้ยงผาสิน่ะแม่เลี้ยงข้างซ้ายอยู่แล้วโอนซ้ายหาขวาอยู่แล้ว
กระโปรงเลยไหมคะ ฉีกข้างนี้ มันเป็นกระโปรงไหมค่ะใครไม่พวกกระโปรงป้ายเขาสิป้ายซ้ายป้ายขวาอยู่อันนี้มันมีแต่ข้างนี้เลยค่ะ
แม่ลองสุบเบิ่งสิได้จดไว้ว่าเอาเสื้อไซส์ใด
ตอนเบิ้งค่ะว่าใส่ใส่นี่คือสิใหญ่กว่านั้น
เอาซิ่นไซส์ใด
อ้าว
ว่าคันได้ครบใส่เลยเดี๋ยวให้น้องเขามาเอาก็ได้
ว่าก็เสีย อืมไปจ้างตัดเลยแม่นบ่
เนี่ย
เขาเจ้าสั่งไว้แล้วล่ะ เราต้องเบิ่งว่าสิมาภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าบ่ เบิ่งซะก่อน
โอ้อันนี้มันได้เป็น
จะมีปัญญาใส่มามาไหมถึงข้างเนี้ย
โอ้บ่ได้ดอก ครับ
เอาข้างขีดเลยนะ
โอเค
ได้ประมาณใส่นั่น
ครับบ่นี่
สามสิบ
ครับครับ
เก็บสามสิบ
ครับครับคุณมันขับมันเป็นนาง
บ่เด้สะโพกมันยังอยู่เด้
บ่ค่ะมันขับอยู่ มันจะเป็นนางมันสิแตก
ทั้งทั้งกางเกงเล่าแหม่ที่มันเป็นทางเล่าถ้าสามสองรวมได้นี่
บ่เอาใหญ่กว่านี้เอาใหญ่กว่านี้
มัน
ถ้าสามสองรวมเลย
บ่เป็นหยังหลวมก็เอา
เอาเอารวมไว้ดี
มันมีร้านตัดผ้าอยู่แล้ว เอาไปใส่ใหม่ก็ได้ เพราะว่าหนูซื้อไปหนูก็เอาไปให้ร้านเย็บผ้าเฮ็ดให้ อันใดมันบ่เลิศ
คือไปไม่ใส่พวกของก็ยังไปเอาใส่ไปเพื่อเย็บผ้าเนี่ย
เออบ่ มันต้องเป๊ะมันต้องทรวดทรงมันต้องเป๊ะ
บ่เอา บ่แม่นเอาเอาตัวไม้อันนี้มันขับ
แม่น อันนี้มันคับโพด หนูเบิ่งหนูก็รู้ว่ามันคับ
ครับเพราะเฮาสิเพราะว่าเฮายามเฮานุ่งเฮาก็ได้ซ้อนกางเกงอยู่เฮาก็กางเกงสิไปซ้อน เออเพื่อจะเฮาไปนั่งกินข้าวกินน้ำมันสิยะงามอยู่
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยเนาะ
อืมสองถ้วยก็ยะนี่เราอืม
เออไหนจังสิพอดี
เออเนี่ยจังแม่นเนี่ยมันจะงาม
นี่ล่ะพอดีแล้วนี่ จดไว้
เรือเราใส่ใส่เอ็ม
แม่นเสื้อ M อ่าผ้าถุงสามสิบ
จังพอดี นี่แหละจังพอดี
อ่า ไซส์สามสิบสอง เห็นบ่งามแล้วนี่
สามสิบสองอันเพื่อนนั่น
สีอั่นงาช้าง
เอาขึ้นอีกแล้ว นั่นมันจังมันจังว่าได้พับหัวคืนดีคนนะขึ้นขึ้นคืนข้างล่าง
เพื่อนเอาขึ้นดี เอาก็ใส่รองเท้าตัวใส่ขึ้นแม่ใส่รองเท้าบ่แม่
พอมันมันมันอันนั้นบ่
บ่ต้องไปพับ บ่ต้องไปตัดอีกเด้องามแล้ว
มันลามอยู่น่ะ
งามก็สวยเขาใส่จั่งซี้ล่ะ แม่น
เอาแต่พับกับพับหัวขึ้นอีกก็ได้
ได้เก้านาทีแล้วนะคะ
ลองเออเออพับหัวเออนะเอองามสวยเออเล
นั่นละ เออไม่ต้องไปจับเออพับหัวิขึ้นก็จบอืมทางนี้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาสูงก็นี่
ศ เออนั่นล่ะงามแล้วบัดนี้สวยพับหัวก็ได้
เอาซ้ำนี่ล่ะ
จดไว้
สวยแล้ว
เออแล้วโทรหาอันหม้องใดที่ไปเอาผ้ามาก็ว่าสิได้เท่าใดอ้าวบัดนี้แม่นางเอาผ้าใส่ใดแม่นางก็บอกท่าแม่
แม่ก็สิใส่ได้เป็นผู้ขายตัวมันเดลูนี่
แต่ว่าอันอันเอาเสียอันนี้สิ
ให้เราลองลองตัวอื่นที่มันตัวใหญ่ๆแต่ว่าเอาสีเอาสีนี้
ใส่บ่ละลูก
เอาสีขาวสิ
แล้วแล้วผู้ว่าตัวใด
บ่เอาสีนั่นเอาสีนั่นเรา
เอาใจมากเอาสีทอง
มักสีนี่ก็เอาสีนี่แต่ว่าให้ร่องนี่คือ
ลองซื่อๆ
จ้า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 เข้าใจแมนแมน
มันบ่มีสีนี่ใส่มันบ่มีแต่ได้รู้ได้เอาสีอื่นให้ร่องเนี่ยเสือสิใส่ใส่นี่
ฉันสีชอบสีทองเออ เออเออแมน
อันนั้นเขาเอิ้นสีงาช้างแม่นางได้ตัวนั้นได้นั่น
เอองามอันนั้นโอ้ย
สวยเห็นบ่นั่นเลิศ
มันเสียนั่นอยู่นี่
ว่าว่าช่วงมันงาม
มันสิตึง เอาอีกออกก็นี่จังน้อยมันเข้าไปใส่ใส่เอง
เออ
เนาะ
ฮะ
เจ้าทรงใส่เสียงงาม
บ่งามแล้วอย่าไปหาเอาออกอีกเด้อ
อ๋ออีกจังไดเห็นบ่เย็นน่ะใส่ใส่นี่มันอันอัน
ลองปรุงให้เจ้าบอกอีก
เอาว่าสั่นก็สิมันใส่เอ็กซ์
คงขยับไปนู่น
แอล ซ้ำแม่น
มันตึงโพดค่ะ
อืม
เอาซ้ำๆนี่เนี่ยซ้ำอันนี้
ถึงโพดสิเอาใส่ใด
เนี่ยมันติ่งเห็นบ่มันใส่บ่ได้นั่น
เอ็กซ์แอลเลยติ ว่ากำลังหุ่นดี
เออเอ็กแอล
บ่มันมันเต็มโพด
แม่ใส่ เอ็กซ์ แอล มันบ่
แม่แม่ใส่ เอ็ก แอล เสียที่เทียบซื้อใหม่อยู่นี่มัน
ละละผ้าถุงใส่ใส่ใด
เออเอาเอา เอ็ก
นี่เพื่อนนี่ยังพอดี
แอลคือกันเลยปุ่นมันตึงแห้งห้าไปนั่งมัน
ตัวนี้ใส่ได้เนี่ย
ไปกับบรรลุ
ก็ เอ็ม มันละเพิ่นเอา เอ็ม ให้ก็ เอ็มมันละถึกแล้ว
ถ่ายรูปให้เราแน่นี่หนูสวยเราได้แม่ว่า
แม่น
มันตึง
มันขับมันขับมันตึงมันตึง
เออมันตึงตึง
บ่เลาเป็นผู้เฒ่า
เสียข้างในอืม
บ่มันตึงแห้ง
บ่เทิงกะสร้าง
เอารุ่นของแม่นั่นนะเอ็ก
ว่ามันจะไป
แม่น
แอล
ง่ายมาง่ายอ่ะรุ่นเดียวกันนี่ล่ะ
เออจะไม่เห็นจังสิบ่ได้
อ๋อสั่นก็เป็น
เออ
รุ่น เอ็กแอลเด้อ
เอ็กซ์ แอล
แม่นจดไว้แหมเอานำมาจดไว้แหม
เอ็ก แอล ค่ะของฉันใส่เลย
ผ้าถุงเท่าไหร่ผ้าถุงแม่ใส่ไซส์ไหนบอกไป
เดี๋ยวเอานี่เราที่นี่ละ
เอ็กซ์ แอล ก็สิ
เอาที่นี่
ต้องแล้วก็สิอยู่สูสีกับแม่เทศนี่
น้ำกัน
แม่ก็เอ็กซ์
ละ
แอล ผ้าถุงใส่ไซส์ใด
บ่ได้ตัวอย่างมาสิไปเอาเชือกนี่ได้เคยใส่
ทุกอย่างต้องละเอียดละออ
เสีย
เอาปากกามาเดี๋ยวมานั่ง สวัสดีค่ะนะคะ นะปากกา เอาปากกามาเลย เอาไม่นั่งเอาไม่นั่งผมก็ล่องอันใส่ได้แม่บอกมา
เอ็กซ์ แอล ศูนย์สามสี่
แม่นางเสื้อ
เอล
เอ็กซ์ แอล ผ้าถุง แม่รุน เสื้อ เอ็ม ผ้าถุง ถุงสามสองแม่นี่
เราใส่ เอ็ก แอล แล้ว
ไม่เป็นใส่เสื้อไซส์ไหน
เอ็ก แอล ลงมาแล้ว
เออผ้าถุงใส่ไซส์ไหน
นั่น
ผ้าถุงใส่ไซส์ไหนลองสิ เออหันหน้ามาสิ
อ๋อเออ
ดึงขึ้นเออนี่แหละใส่ตัวนี้แหละ
พอดีพอดี
ตามได้นั่น โอเค
พอ
เออ
พอดีว่าพวกพอดีจังคือว่า
มันพอดีเราต้องกันเก่งเนาะแม่ค่ะสีครีมอยู่ร้านเขามีบ้าง
อันนี้สีครีมศิลดา
แม่มันมันมันเหมือนไหม
ค่ะสีครีม
ไม่เป็นไรสั่งค่ะเอาสามชุดสีครีมศิลดาสมมติค่ะ
ใส่เป็นวันวันต้องขาไป
ว่า
สีสีครีมศิลดาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเลยค่ะ
อันนี้ไม่เป็นสาม
สามสี่ สามหก
สีครีมสามชุดสีครีมสามชุด
สามหกมันสิรวมตัวได้ป่าว่ามีเป็นอะไรมันเป็นคนอยู่
เอลพอดีอยู่
อันนี้ผมไม่ผ่าว่า
อันนี้อันนี้เราได้ชุดหนึ่งเนี่ยนะ
เอลเอลพอดีอยู่ในสามที่แต่ว่าตัวที่ใหญ่กว่าที่บ่คือตัวที่ซื้อไปให้
คนละสี จ้าอันนั้นสีขาว
เอลเอลนี่พอดีแต่ว่าบัดโตมันมันสิใหญ่กว่า ของไม่น่าพอดีโตกับเขาพอดีน่ารอดมันเป๊ะอยู่เป๊ะเลยเขา
รองเท้าเป๊ะแล้วว่าอันนี้มันคนละอย่างกันรู้สึกแบบนี้กัน
เป๊ะ
อันนี้ไม่ใส่ไหม
คนละสีเบนเสร็จแล้วหนูเคยซื้อไปแล้วมีกันมันกับสีกัน
เอ็กแอลสอง เอ็ม
อืมอะไรแบบ
เอ็กแอลเขาใส่ เอ็ก แอล สองหรอกนะเสื้อเอ็มนึงมันต้องใส่เลย
เออนี่ค่ะดูรายละเอียดค่ะ เออดูรายละเอียดถ่ายรูปไว้ก็ได้ค่ะ
ที่เอกัดบาท
นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านกำลังลองชุดจะไป ใส่ในงานกฐินออกพรรษานะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ